โหดที่สุด ต่างชาติยอมรับวิธีการเตะของมวยไทยเป็นวิธีการเตะที่อันตรายที่สุด โหดที่สุด และทำลายล้างคู่ต่อสู้ได้มากที่สุดกว่ากีฬาชนิดอื่นครับ หลังมีคนนำไปเปรียบเทียบกับการเตะแบบคาราเต้ที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นกีฬาการเตะที่โหดไม่แพ้กับมวยไทยเลย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรติดตามชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ FM Sport จะขอพาเพื่อนๆไปส่องดูความคิดเห็นของแฟนมวยชาวต่างชาติทั่วโลกกันสักหน่อยครับ หลังจากที่เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นนะครับ ได้มีช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า World Sport นะครับผม เขาก็ได้มีการออกมาทำคลิปเกี่ยวกับการเตะของนักมวยไทยของเราครับ ที่ว่ากันว่าเป็นวิธีการเตะที่ทั้งโหด อันตรายและรุนแรงอย่างมาก ซึ่งหลายๆ คนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่ากีฬามวยไทยของเราเนี่ยมีศิลปะวิธีการต่อสู้ที่ค่อนข้างหลากหลาย และอันตรายทุกกระบวนท่าอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก และอีกหนึ่งอาวุธของมวยไทยที่ชาวต่างชาติได้ให้ความสนใจมากๆ นั่นก็คือวิธีการเตะของนักมวยไทยของเรานี่แหละครับ และที่สำคัญวิธีการเตะของมวยไทยก็ค่อนข้างจะมีอยู่หลากหลายวิธีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะแบบเจาะยางคู่แข่ง การเตะตัดขา หรือการเตะแบบเหวี่ยงสุดกำลังไปที่บริเวณลำตัวของคู่ต่อสู้ หรือแม้กระทั่งการเตะไปที่บริเวณศีรษะของคู่แข่ง ซึ่งเป็นท่าที่ทำให้หลายๆ คนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วครับ ว่าถ้าเตะโดนเข้าไปจังๆบริเวณข้างขมับเนี่ยอาจจะมีถึงน็อกได้เลยครับ ซึ่งจากตรงนี้แหละครับจึงเป็นข้อสังเกตของชาวต่างชาติหลายๆ คนครับ ที่พวกเขาได้มีมุมมองและก็ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการเตะแบบนักมวยไทยของเรา ว่าทำไมถึงอันตรายและเตะได้แรงได้มากกว่ากีฬาชนิดอื่นๆ ได้ขนาดนี้ จนกระทั่งก็ได้มีคนออกมาตั้งกระทู้ในเว็บต่างๆ เกี่ยวกับคำถามวิธีการเตะของมวยไทยของเรา และก็ได้ออกมาเปรียบเทียบกับการเตะแบบคาราเต้ว่าระหว่างคาราเต้และมวยไทยกีฬาชนิดไหนเตะได้โหดกว่ากัน จนกระทั่งก็มีหลายๆ คนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในมุมมองที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไปครับ แต่ทว่าความคิดเห็นส่วนมากพวกเขากลับได้มองว่ากีฬามวยไทยนั้น มีวิธีการเตะที่โหดและอันตรายกว่าคาราเต้ครับ โดยพวกเขานั้นได้ให้เหตุผลว่าวิธีการเตะแบบมวยไทยนั้น พวกเขาจะใช้วิธีการเหวี่ยงเอวและส่งน้ำหนักแรงลงไปที่บริเวณขาในการเตะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจะเห็นได้ว่าทำไมการเตะแบบมวยไทยมันถึงได้ดูรุนแรงและอันตรายอย่างมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมมาอย่างชำนาญด้วยนะครับ เพราะนักมวยชาวไทยหลายๆ คนเองก็ได้มีพื้นฐานในการเตะมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่แล้ว ซึ่งต่างกับวิธีการเตะของคาราเต้ครับที่จะเน้นไปที่ความรวดเร็วและใช้วิธีการเหวี่ยงขาเหมือนแส้ แล้วใช้จมูกเท้าในการกระแทกเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยเลยดูเหมือนว่าวิธีการเตะที่ทำลายล้างคู่ต่อสู้ได้มากที่สุด และแรงที่สุดก็คงจะเป็นมวยไทยของเราเนี่ยแหละครับ ดังนั้นจากคลิปดังกล่าวที่ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับความอันตรายของวิธีการเตะแบบมวยไทยที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นกีฬาที่ใช้ในการเตะที่โหดที่สุดในโลกนั้น ก็ได้มีแฟนมวยชาวต่างชาติหลายๆ คนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ ซึ่งจากตรงนี้พวกเขาจะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีการเตะแบบศิลปะแม่ไม้มวยไทยเอาไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปส่องดูความคิดเห็นบางส่วนจากพวกเขาดูกันเลยดีกว่าครับ โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของแฟนมวยชาวต่างชาติคนแรกกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เข้ามากล่าวว่า กีฬาการต่อสู้ของมวยไทยเป็นอีกหนึ่งกีฬาชนิดหนึ่งที่ใช้วิธีการเตะได้แรงมาก ฉันเคยมีโอกาสได้เรียนทั้งศิลปะการต่อสู้เทควันโด คาราเต้ และมวยไทย ส่วนตัวฉันมองว่าวิธีการเตะของมวยไทยเป็นวิธีการเตะที่แรงและอันตรายที่สุด ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวถึงการเตะของมวยไทยต่อไปอีกว่า เมื่อ 5 ปีก่อนฉันได้มีโอกาสมาเรียนฝึกซ้อมมวยไทยที่ประเทศไทย ฉันยอมรับเลยว่าการเตะของพวกเขามันบ้าคลั่งมาก นักมวยไทยหลายๆ คนแข่งกันเตะต้นกล้วยให้หักเป็นว่าเล่น ซึ่งครั้งแรกที่ฉันเห็นมันน่าทึ่งมาก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปอีกว่า มวยไทยเนี่ยมีศิลปะการออกอาวุธที่หลากหลายจริงๆ ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ฉันสงสัยมาตลอดนั่นก็คือทำไมวิธีการเตะของพวกเขา มันถึงได้แรงขนาดนั้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวเสริมต่อไปอีกว่า ฉันเป็นแฟนกีฬามวยของ UFC นะ แต่ฉันยอมรับเลยว่าวิธีการต่อสู้ในกติกามวยไทยของ ONE Championship มันน่าดูมาก และที่สำคัญฉันไม่เคยเห็นวิธีการเตะแบบมวยไทยในเวที UFC เลย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวเสริมไปอีกว่า นอกจากศอกที่อันตรายแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ฉันมองว่าอันตรายสำหรับมวยไทยนั่นก็คือการเตะนี่แหละ พวกเขาเตะได้แรงมาก ซึ่งก็มีอยู่หลายๆ ครั้งที่ฉันเห็นวิธีการน็อกคู่ต่อสู้ ด้วยวิธีการเตะของนักมวยไทย มันโหดร้ายจริงๆ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า น่าแปลกใจที่นักมวยชาวยุโรปส่วนมาก ไม่สามารถใช้วิธีการเตะได้รุนแรงแบบนักมวยไทย ทั้งๆที่โครงสร้างร่างกายดูดีกว่าและใหญ่กว่ามาก มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริงๆ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวต่อไปว่า มันน่าสนใจตรงที่ทำไมนักมวยไทยถึงมีวิธีการเตะที่แรงและทรงพลังได้ขนาดนั้น ฉันสงสัยว่าพวกเขาต้องฝึกซ้อมมาหนักแค่ไหน ถึงจะทำได้แบบนั้น ซึ่งแน่นอนถ้ามีโอกาสฉันจึงอยากจะลองเรียนมวยไทยดูสักครั้ง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวเสริมไปอีกว่า ฉันเห็นด้วยนะว่าทำไมมวยไทยถึงเตะได้หนักและอันตรายกว่ากีฬาอย่างคาราเต้ ฉันมองว่ามวยไทยสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตนอกสนามได้ และอีกทั้งวิธีการเตะของมวยไทยมันยังแข็งแกร่งไม่ต่างอะไรกับการเอาไม้มาฟาดเลย ในขณะที่แฟนมวยชาวต่างชาติคนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆต่อไปว่า ความดุร้ายของกีฬามวยไทยยังคงดีที่สุดสำหรับฉัน พวกเขาไม่ได้มีดีแค่การเตะ แต่พวกเขายังมีความอันตรายไปหมดทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือศอก ซึ่งฉันคิดว่าแค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับความอันตรายในการต่อสู้แล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวต่อไปว่า มวยไทยมีวิธีการเตะที่หลากหลายและทรงพลังแทบจะทุกท่า พวกเขาสามารถทำให้ขาของคุณไหม้ได้ง่ายๆ ด้วยวิธีการเจาะยางไปที่บริเวณต้นขาจุดเดิมซ้ำๆ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมวิธีการใช้อาวุธของมวยไทยของเราต่อไปว่า สำหรับฉันไม่มีกีฬาชนิดไหนที่สามารถต่อสู้ได้อย่างสวยงามเหมือนมวยไทยอีกแล้ว พวกเขามีศิลปะการต่อสู้ที่น่าดึงดูด และแฝงไปด้วยความอันตราย ซึ่งหลายต่อหลายครั้งฉันเห็นพวกเขาน็อกคู่ต่อสู้ ด้วยวิธีการเตะไปที่บริเวณข้างขมับ แบบทรงพลัง ซึ่งมันบ้ามาก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงประโยชน์ของการใช้ขาของนักมวยไทยว่า การเตะของนักมวยไทยมันเป็นศิลปะชิ้นเอกสำหรับพวกเขาเลยก็ว่าได้ เพราะมันสามารถเตะทำร้ายคู่แข่งได้แบบทรงพลัง อีกทั้งขายังสามารถยกขึ้นมาบล็อก หรือถีบคู่แข่งออกไปในบริเวณระยะประชิดได้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า บางทีฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะ ว่าทำไมนักมวยชาวไทยถึงได้เตะได้อย่างทรงพลังและรุนแรงขนาดนั้น กีฬาการเตะมีหลากหลายชนิดทั้งฟุตบอล คาราเต้ หรือแม้กระทั่งเทควันโด แต่ทว่ามวยไทยเป็นกีฬาที่เตะได้แรงกว่ากีฬาพวกนี้ซะอีก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวต่อไปว่า ในฐานะที่ฉันไม่ใช่นักมวย ฉันสามารถจินตนาการได้เลยว่าวิธีการเตะของนักมวยไทยในแต่ละครั้ง พร้อมกับมีเสียงดังออกมาจากการเตะคู่ต่อสู้ ราวกับเหมือนกระดูกจะหัก มันดูบ้าคลั่งจริงๆ มวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาอีกหนึ่งชนิดที่ฉันไม่มีทางลองมันแน่นอน และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โดยความคิดเห็นของแฟนมวยชาวต่างชาติคนสุดท้ายก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายว่า มวยไทยเป็นกีฬาอันตรายที่ค่อนข้างฝึกยาก เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก ฉันคิดว่าพวกเขาต้องฝึกซ้อมมาอย่างชำนาญ หรืออาจจะตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ถึงกว่าจะเตะได้แรงขนาดนี้ และทรงพลังมาก ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของแฟนมวยชาวต่างชาติทั่วโลกที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากท่านผู้ชมกัน หลังจากที่พวกเขานั้นได้ออกมาแสดงทัศนคติ และมีมุมมองเกี่ยวกับวิธีการเตะของศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรา ที่ว่ากันว่าเป็นกีฬาอีกหนึ่งชนิด ที่มีการเตะได้รุนแรงและทรงพลังมากที่สุดในโลกแหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ FM Sport ที่ผมได้เก็บรวบรวมข่าวและกีฬามาฝากท่านผู้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมเลื่อนเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ